หวัดดีหลวง ต้มตีนวัวครับวันนี้ต้มตีนวัวครับ ช่อมาลีครับช่อมาลีครับ หกจอครับเอ้หลวง เมนูแรงลัดดวงเป้ครับว่างนี้ต้องเมนูลัดดวงครับเอาไว้ลัดดวงตูไปเลย ไม่ตีกล่าวไรรอนจังหู้แล้วอยู่หน้าเตา มกก่อนกับมก รับน้องเด่นรับ เฮ้ ไป เนี่ยครับพอว่าต้มไปไอ้แช่น้ำสักพักแล้วครับมันจะพองพอพองนึงเราจะคูด ทีนี้ครับ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือก่อนนะครับเครื่องเคียงยังไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้ตามด้วย ช่อมาลีครับ ใส่ลงไปในถาได้เลยครับ พอน้ำแห้งเราก็ พอน้ำชอกเราก็เติมน้ำไม่รักรอบกัน นะครับใช้เวลาสักนิดครับ ระหว่างนี้ก็จิบจ้าบางๆ
ถึงนี่ป่านนี้เตียงขึ้นแล้วนี่ผมยังนั่งมกใบม่วงเลย ใบม่วงต้องมกก่อนล่วง เนี่ย มันจะเป็นซี่เป็นเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยล่วง น้ำเริ่มปรุงแล้วใส่ไกลไอ้ใส่หัวหมูเตรียมกับ เรื่องใส่ไกลแล้วก็ใส่หัวก้ากันแต่ตอนนี้ตั้งไกลตั้งก้าพวกขี้กลานไม่กุดเลย รูดเลยครับ นี่แต่แล่ล่วงนี่แต่แล่นี่ลุดดูไม่แล้ว เดี๋ยวนี้วันนี้ปั๊บนี่เป็นอะไรเป็นวุ้นเม็ดนี่ตัวเดียว เนี่ยดูแหววตัวเลยเหรอ นี่มันต้องปั่นนี่ต้ม อย่าใจร้อน ทีนี้ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงครับ1 ช้อนโต๊ะ พูน ตามด้วยแป้งหวานครับครึ่งช้อนโต๊ะ กันตอนสุดท้ายครับผม ขาดไม่ได้ครับ 9 ชั่วโมง ปรุงลันไปแล้ว 9 ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าผ่านครับ เป็นวุ้นเลยครับ เป็นวุ้นเลย ใช่ ควันนี่ตาย โอ้ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมตัก ควัน นี่เที่ยงคืนแล้วนะครับ คล้าวกันกับเม็ดไอ้นู่ไปจ้องกลมเลย <laughs> เอ้ย ไอ้ควันนี่ตาย โอ้ ปอวิดก่อนหลวงเอ้ย ลิ้นมันนี่ป้อมจะได้ ป้อมลิ้นจากมันลิ้นเก้เนี่ย ไอ้จานมันกวิน มันกวินหลวงเอ้ย
ถึงตาลูกกูหลับว่า
ไอ้ ตั้งควันตั้งกวินมั่วไม่แลหลวงเอ้ย เอ้ย หลวง ไอ้ควัน เอ้ย หลวง ไปกดเก้าตา เสร็จแล้ว เป็นวุ้นเลยหลวงเอ้ย เป็นวุ้นเลย